หลังจากที่นะครับผม Free Fire เนี่ยแยกเซิร์ฟโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับผมเราจะมาทดสอบกันครับว่าเข้าในโทรศัพท์แล้วออกไปเข้าในคอมมันจะสามารถเชื่อมต่อกันได้ไหม อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีวัยรุ่นบ้านนาทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการทดลองนะครับผมเข้าในโทรศัพท์นะครับผมใน rank ทีมเลยสี่คน แล้วผมก็จะออกจากในโทรศัพท์นะครับไปเข้าในคอมต่อดูซิว่ามันจะเชื่อมให้กันไหมหรือแบบมันจะสามารถเล่นต่อหรือมันจะไม่เชื่อม อาจจะยังไม่เคยมีใครทำนะครับอาจจะเป็นช่องผมช่องแรกนะครับใครที่จะไปดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมผมจะกดไปเลยนะตอนนี้ผมจะไปสี่คนในโทรศัพท์นี่นะเดี๋ยวพอผมเข้าในโทรศัพท์แล้วผมออกเสร็จปุ๊บพอผมเข้าในคอมผมจะถามว่าเพื่อนๆเล่นในอะไรกันเพื่อนๆน่าจะต้องตอบว่าเล่นในโทรศัพท์ ผมว่าน่าจะตั้งทำได้แน่เลยว่ะจริงผมว่าน่าจะทำได้วิธีนี้นะครับผมสายคอมอาจจะทำได้นะจริงๆมันแค่กดกึกกึกออกแล้วก็กดอันนี้ต่อเลยได้นะมันมันไม่ได้ยากนะเว้ยอ่าตอนนี้ก็คือน่าจะมีผู้เล่น ผู้เล่นที่แบบว่าเล่นแต่ในโทรศัพท์นะครับอ่าไม่น่าจะมีใครเล่นในคอมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอไปแบบกระโดดร่มไปหาที่แคมป์ก่อน โอเคแล้วเราจะเข้ามาในคอมกันดูซิว่ามันจะได้ไหมอ่าผมว่ามันน่าจะได้ว่ะ อ่าเดี๋ยวผมจะโดดข้างบนโรงงานนะครับเพื่อไปแคมป์ แล้วก็จะเข้าในคอมนะครับดูซิว่ามันจะได้ไหมแล้วจะเปิดไมค์เพื่อนๆว่าเพื่อนๆเล่นในอะไรกัน อ่าโอเคมีเดี่ยวป่ะไม่รู้นะทีมอ่ะผมจะโดดให้ใกล้ที่สุดแล้วกัน โอเค ผมว่าน่าจะถึง อืม ผมว่าได้ว่ะทุกคน ผมว่าน่าอาจจะได้ตั้งแต่ล็อบบี้แล้วแหละเข้าตั้งแต่หน้าล็อบบี้แล้วอ่ะเออแล้วก็อันนั้นมา เพื่อนบอกงงเลย ทำไมโดดโรงงานเนี่ยงงแน่เลย อ่าผมจะลงตรงนี้ละเฮียอ้าว โอเค โอเค อ่าโอเคแล้วผมก็จะนอนไว้นะครับผมตอนนี้คือผมแคมป์ที่โรงงานแล้วนะ เห็นทั้งในจอทั้งในนี้อ่าโอเคต่อไปผมจะทำการเข้าในคอมซึ่งในคอมเนี่ยบัญชีของคุณได้ทำการล็อกอินคือผมล็อกอินในโทรศัพท์ไงแล้วผมเตรียมกดเลยนะผมจะกดเข้าแต่ความจริงต้องเร็วกว่านี้นะผมอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าผมทำคลิปให้เพื่อนๆดูไงอ่ะผมก็กดไปเลยนะครับผมตกลง อ่ะตอนนี้เรากำลังจะกดเริ่มเกมแล้วทุกคนทุกคนน่าจะเห็นนะสามสองหนึ่งเรามาลุ้นกัน แล้วเครื่องนี้ก็จะเด้งไหม เครื่องนี้ก็ยังนอนอยู่นะครับ แล้วผมก็จะ มันก็จะเชื่อมต่อล้มเหลวนะครับผมแล้วเราก็จะออก ปุ๊บทีนี้ อ่าทีนี้ เราก็จะ มาดูในคอมกันนะครับว่ามันจะต่อให้ไหม มันเอ้ยเหี้ยเสียงมาเสียงมาทุกคนเสียงมา เหี้ย จริงปะเนี่ย เสียงมานะเมื่อกี้แกลกหนึ่ง แต่ว่าผมว่ามันลำบากไปอะเอาจริงๆนะแบบไม่ไม่จำเป็นอะคือเล่นคอมก็เล่นไปเลยเออมันเจอคอมก็เจอคอมไม่ดีที่ก็โหดก็โหดเจอกันไปเลย เฮ้ย เด็ดเค ทุกคนคือคือเข้าได้นะครับผม คือเข้าได้ เย็ดเคไม่น่าเชื่อนะคือตอนนี้มันเข้าได้นะครับผม แล้วก็เอ่อภาพเนี่ยหืมก็ก็เหมือนกันแต่แต่เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์ถามเพื่อนในเกมนะครับผมว่า เปิดเปิดเปิดไมค์ก่อน ฮัลโหลครับเพื่อนๆมีใครได้ยินไหม ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ เฮียเพื่อนไม่เปิดไมค์ว่ะฮัลโหล ฮัลโหลครับ
เยี่ยมเลย
มีมีมีใครได้ยินไหมครับ มีใครได้ยินไหมครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับเอาเฮียมันไม่มีใครได้ยินว่ะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่ละ เสียงก็มีนี่หว่าฮัลโหลมีใครได้ยินเปล่า เพื่อน หรือว่าไมค์บักวะเพื่อน เพื่อนฮัลโหล เปิดไมค์หน่อยได้ไหมครับคนนึงคนนึงโอเคครับผมหลังจากที่เมื่อกี้คือมันไม่ได้ไงแบบเพื่อนไม่มันไม่เปิดไมค์มันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับตอนนี้ผมเลยสร้างทีมเล่นกับเพื่อนนะเพื่อนคือเล่นในมือถือ เล่นในมือถือทุกคน อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมา ออกแล้วก็เข้าไปในคอมนะครับดูซิว่ามือถือเนี่ยมันจะ เรียกว่ามันจะอะไรอ่ะมันจะสามารถเชื่อมในคอมได้ไหมหรือว่าไมค์มันอาจจะเปิดไม่ได้อ่ะผมคิดได้หรือว่าไมค์มันเปิดไม่ได้ว่าเวลาสลับไปในคอมอะไรอย่างงี้นะอ่ะผมก็เลยอ่ะลองลองลองมาดูใหม่แล้วกันโอเค แล้วผมจะเปิดไมค์คุยกับเพื่อนก่อนนะครับผม อ่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า ได้ยินไหม โอเคจัดไปจัดวงฟ้านะวงฟ้านะ โอเค ฮะ ไม่มีอะดิ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคนเดี๋ยวกูเปิดไมค์นะกูแป๊บนึง อ่า โอเคตอนนี้คือเราเล่นกันในโทรศัพท์คือทุกคนจะต้องมาเล่นในโทรศัพท์ คือผมสองรอบละ รหัสกูจะโดนแบนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ คือเสี่ยวมากๆเลยนะ อ่าวงฟ้านะครับหมู่บ้านริมน้ำถือว่าไกลอยู่นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คือ ผมเนี่ยแคปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังนั่งเล่นแคปนะครับผมแล้วผมกำลังจะเข้าในคอมซึ่งในคอมก็อยู่ที่หน้าจอหลักของผม
ประมาณ เปิด
ผมแค่กดเริ่มเกมมันก็จะเข้าให้ผมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะต่อให้ไหมโอเคตอนนี้ผมจะเปิดไมค์คุยกับเพื่อนด้วยนะ ว่าไมค์มันมาหรือไมค์มันไม่มานะโอเคเราเรากดเลยกันดีกว่าไม่ให้การเสียเวลา เฮ้ยมันมันไม่เข้าสักทีวะ
พอไหม
เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ก็คือเข้าได้แล้วนะครับผมอ่า ตอนนี้ก็ทุกคนสามารถเข้าได้แล้ว ฮัลโหลฮัลโหลอ่าเดี๋ยวผมนะผมลองเปิดไมค์คุยกับเพื่อนก่อนฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
จอด
ได้ยินไหม
ดอกได้ดีดี
ได้โอเค อ่าเพื่อนเพื่อนได้ยินแล้ว โอเคเดี๋ยวเปิดวงก่อน
สตรีมอยู่พี่
ไม่ไม่ไม่ได้ stream ไม่ได้ stream อ่าโอเคผลสรุปของคลิปนี้ครับก็คือสามารถออกจากในโทรศัพท์ แล้วมาเข้าในคอมได้นะครับแต่อาจจะเสียเวลานิดนึงอ่าโอเคก็ตามนี้ สำหรับใครที่อยากแบบวัดฝีมือก็วัดไปเลยไม่ต้องมาเข้าสลับแบบนี้นะโอเคสรุปคำตรงนี้ก็คือได้โอเคใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะและอย่าลืมคลิปใหม่ เดี๋ยวมาใหม่โอเคเจอกันบ๊ายบาย